นี่นั่นตัวหนึ่งนี่ก็ตัวหนึ่งนี่ก็ตัวหนึ่ง เออ เออ เออได้เลยน้องนาย หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ยทำไมบ้านเราถึงสั่นแบบนั้นเลย เอ้ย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  น้องไนล์ทำไมบ้านมันสั่นแบบนี้ งานเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ เสียงอะไรอ่ะ ออกไปดูข้างนอกดีกว่า ไปไงวะ เฮ้ยไปยังไง เฮ้ยนั่นตัวหนึ่งนี่ก็ตัวหนึ่งนี่ก็ตัวหนึ่งนี่ก็ตัวหนึ่งน่ากลัวจังเลยอ่ะใช่พี่ดี โห ไซเรนเฮดจะไปหมดเลยป๊าป๊า
อุ้ยทำยังไงอ่ะพี่ดี น้องไนล์
เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยป๊าป๊า
แล้วเราจะสู้มันยังไงอ่ะเด็กๆทำยังไงครับพี่ดี
เอ้ยหนูนึกออกแล้ว น้องไนล์กลายเป็นยักษ์เขียวได้
โอ้ยจริงด้วยป๊าป๊าลืมมาได้ยังไง น้องไนล์น้องไนล์ต้องช่วยแล้วแหละงานนี้น้องไนล์ต้องแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวได้ไหมลูก
ได้ครับ
งั้นหนูแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวแล้วก็จัดการกับมันเลยนะ
ได้
โอเค
น้องไนล์พี่ฝากความหวังไว้กับน้องไนล์นะ ได้เลยพี่ดี โอ้สุดยอดเลยน้องไนล์ สู้เลยสู้เลยไปเลยเตะเลยสู้เลยทุบเลยทุบเลยเตะเลยเตะเลย โอ้น้องนายจัดการเก่งจังเลย
โอ้สุดยอดมากเลยน้องไนล์ตอนน้องไนล์เป็นยักษ์เขียวจัดการกับมันนะโอ้ยป๊าป๊าลุ้นแทบตายเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยใช่ไหมพี่ดี
ไปจัดการคง จ้า